จับเข่าเล่าข่าวสวัสดีค่ะ จับหนุ่มวิ่งราวบุหรี่ที่เซเว่น เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2563 ตำรวจสถานีบางเขน นำโดยพันตำรวจเอกอรรถพลมีเสียง และฝ่ายสืบสวน ร่วมกันจับกุมนายภูริวัฒน์อายุ 36 ปี พร้อมของกลางเงินสดและบุหรี่ โดยสืบเนื่องมาจากที่นายภูริวัฒน์ได้ก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นกลางซอยพหลโยธิน 55 โดยทำทีมาขอแลกเงินกับพนักงาน 1,000 บาท แต่ไม่ได้ใส่แมสปิดปาก ทางพนักงานจึงขอให้รออยู่ที่ประตูหน้าร้าน จากนั้นพนักงานเองก็ได้นำเงินมาให้กับนายภูริวัฒน์ เมื่อนายภูริวัฒน์ได้เงินแล้ว ก็ได้บอกกับพนักงานว่าเดี๋ยวจะเอาเงินกับแม่มาให้แล้วก็ได้เดินจากไปทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต่อมานายภูริวัฒน์ได้ไปก่อเหตุซ้ำที่ร้านเซเว่นอีกสาขา โดยทำทีเข้าไปขอซื้อบุหรี่ และก็ไม่สวมแมส โดยให้พนักงานนำบุหรี่มาให้ตรงหน้าประตูร้านเช่นเดิม และบอกกับพนักงานเซเว่นว่าเดี๋ยวเอาเงินมาให้ แล้วก็ได้หลบหนีไป จากนั้นฝ่ายสืบสวนสถานีบางเขน ก็ได้ไปที่เกิดเหตุ และตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อหาเส้นทางคนร้ายที่ก่อเหตุ จนกระทั่งสามารถจับกุมคนร้ายไว้ได้ ขณะที่หลบไปพักอยู่ที่ห้องเช่ารายวันแห่งหนึ่ง ซอยรามอินทรา 19 แขวงอนุสาวรีย์ เขตบางเขน กทม. จากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การว่า ก่อนหน้านี้มีอาชีพเลี้ยงไก่ อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญ กระทั่งมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับภรรยาจึงได้เดินทางเข้ามากรุงเทพเพื่อหางานทำ โดยเช่าห้องพักรายวันตามสถานที่ต่างๆ กระทั่งเงินสดที่ติดตัวมาได้ถูกใช้ไปหมด และไม่มีเงินที่จะจ่ายค่าเช่า จึงได้ลงมือก่อเหตุที่ร้านเซเว่น ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ